สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องราวของการสร้างรายได้ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำนาจเจริญครับเพิ่นได้มีการจัดงานเชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้นะครับจากกิจการอาหารปลอดภัยนำผู้ประกอบการในพื้นที่ออกร้านจำหน่ายสินค้ากันอย่างคึกคักครับ ที่ตลาดหิมอ่างอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีนายชัยยงพองใสครับพัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการกลุ่มผู้ประกอบการอาหารปลอดภัยสินค้าโอท็อปและประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมภายในงานนะครับกับประกอบไปด้วยการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกิจการอาหารปลอดภัย การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปชวนชิม พิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างซีล่อกับผู้ประกอบการอาหารปลอดภัย กิจกรรมทดสอบตลาดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปกลุ่มปรับโตสู่การพัฒนาให้มีคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมสาธิตการปรุงอาหารปลอดภัย และกิจกรรมส่งเสริมการขาย การแสดงมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องท้องถิ่น ซึ่งการจัดงานในเทื่อนี้ครับคาดว่ามีกลุ่มเป้าหมาย จะสามารถสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยได้เป็นจำนวนมากครับ